MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องใน EP ที่ 19-30 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ นางเอกคาดคั้นจนรู้ว่าพ่อเป็นคนฆ่าเซียวตั๋ว เพื่อปิดบังความลับที่ร่วมมือกับอ๋องหนานหยวน และที่คัดค้านการแต่งงานของปู้อิงเก๋อกับอ๋องหนานหยวน ก็เพียงแค่ตบตาฮ่องเต้ จะได้ไม่สงสัยว่าแท้จริงแล้วตนเป็นหมากลับๆ ที่อ๋องหนานหยวนทิ้งไว้ที่เมืองหลวง ราชครูเห็นลูกสาวรู้ความจริงก็ลำเลิก ยังไงนางก็แซ่ปู้ต้องลงเรือลำเดียวกัน จากนั้นก็ด่าว่านางเหมือนแม่ไม่มีผิด ภายนอกดูเรียบร้อยเชื่อฟัง แต่ความจริงดื้อด้านใจแข็งเหมือนหินในเมื่อพูดถึงแม่ นางเอกเลยวิจารณ์พ่อที่บีบบังคับให้แม่เป็นอนุ แล้วทิ้งไว้เรือนหลัง ให้เมียหลวงรังแก หากแม่ใจหินจริงๆ คงจะหยิบมีดมาแทงพ่อให้ตายตอนนอนหลับแล้ว พ่อเองก็ไม่เคยเห็นนางเป็นลูกด้วยซ้ำ เลี้ยงนางไว้ไม่ต่างอะไรกับหมาแมว ราชครูเงื้อไม้จะตี นางเอกท้า หากตีนางซึ่งเป็นสนมฮ่องเต้ พ่อจะต้องพบกับความยากลำบาก ราชครูเสียงอ่อน คิดว่าพระเอกเป็นคนให้นางมาสืบเรื่องตนกับอ๋องหนานหยวน นางเอกปฏิเสธ หากพ่อทำอะไรพระเอก จะถือว่าความสัมพันธ์พ่อลูกที่มีอยู่น้อยนิดขาดกันทันที พระเอกมาหานางเอกที่ห้อง นางตกใจไม่รู้ว่าเขาได้ยินที่นางคุยกับพ่อหรือเปล่า จึงบอกว่าไปเดินเล่นรับลมมา พระเอกไม่พูดอะไรแล้วดึงนางมากอด จู่ๆฮ่องเต้มาหานางเอกโดยไม่บอก ขณะที่นางกำลังนอนกับพระเอกอยู่บนเตียง ได้ยินเสียงฮ่องเต้ พระเอกก็รีบเด้งตัวไปหลบอยู่ใต้เตียง นางเอกแซงไม่สบาย จึงไม่อยากให้ฮ่องเต้เห็นหน้าตอนป่วย ฮ่องเต้บอกตอนนี้เกลี้ยกล่อมขุนนางที่เป็นพวกสำเร็จ จะไปทูลขอไทเฮาให้รับนางเอกเข้าวังในไม่ช้า พอฮ่องเต้ออกไป พระเอกรีบเด้งตัวกลับมากอดนางเอก แล้วตกลงว่าจะพากันหนีเฉาชุนอ้างกับชีหลางรายงาน เรื่องที่สืบได้เกี่ยวกับราชครูเมื่อ 6 ปีก่อน รวมทั้งอาวุธมีดสั้น เทียบกับบาดแผลที่พระเอกเคยวาดไว้ ทุกอย่างเหมาะเจาะสอดคล้องกัน จนเชื่อได้ว่าราชครูคือคนฆ่าเซียวตั๋วจริงๆ แต่การจะกำจัดเขาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเป็นขุนนางที่ฮ่องเต้กำลังให้ความสำคัญ อีกอย่างก็เป็นพ่อแท้ๆของนางเอก แม้ว่านางเอกกับพ่อจะไม่ค่อยลงรอยกัน แต่ยังไงนางก็เป็นสายเลือดแท้ๆ หากพระเอกฆ่าราชครูแล้วจะให้นางเอกทำตัวยังไง นางเอกเห็นพระเอกไม่มาหาหลายวัน ก็คิดว่าเขาค้นพบอะไรเข้าแล้วหรือเปล่า จึงแอบเข้าทางลับไปหา พระเอกกำลังจุดธูปไหว้อาตั๋ว และพูดว่าพรุ่งนี้จะดักพบราชครูเพื่อส่งศพเขาด้วยตัวเอง ระหว่างนั้นปากงกงเห็นนางเอกก็เห่า นางเอกคิดว่าพระเอกคงจะฆ่าพ่อแน่ ก็รีบกลับไปที่ห้อง พระเอกมาหานางที่ห้อง นางรีบโผล่เข้ากอด และขอให้เขาอยู่เป็นเพื่อนนางในคืนนี้ นางเอกคิดว่าคืนนี้จะใช้ทั้งตัวทั้งหัวใจรั้งพระเอกให้ได้นานที่สุดพอเขามาถึงก็ชวนดื่มเหล้านางเอกแกล้งเมาพระเอกอุ้มนางไปนอนที่เตียงเขารู้ว่าที่นางมอมเหล้าและยั่วยวนเขาก็เพื่อช่วยเหลือพ่อแต่สุดท้ายเขาก็จากไปอยู่ดีพระเอกเงื้อหน้าไม้ดักรอราชครูเมื่อรถม้าผ่านไปเกือบจะพ้นสายตาก็ลงมือยิงนางเอกร้อนใจอยากจะออกไปหาพระเอกแต่ประตูล็อกจากด้านในจึงเข้าไปไม่ได้ไม่นานเฉาชุนอ้างเปิดประตูออกมากำลังจะบอกบางอย่างนางเอกก็รีบวิ่งเข้าไปหาพระเอกที่บ้านเห็นเขาชักดาบเดินไปด้านในก็คิดว่ากำลังจะฆ่าพ่อจึงบอกเสียงอ่อยว่าไม่ทันแล้วเฉาชุนอ้างบอกพระเอกกำลังจะไปเชือดไก่นางเอกวิ่งตามไปเห็นโลงศพใบหนึ่งในนั้นมีศพไก่มากมายที่แท้พระเอกตัดใจไม่ยิงราชครูแต่ไปยิงไก่แทนจนต้องเหมามาทำไก่ผัดพริกเมนูโปรดของนางเอก พระเอกไม่ฆ่าราชครูเพราะได้ยินที่นางเอกคุยกับพ่อทั้งหมดวินาทีที่กำลังยิงหน้าไม้ก็นึกถึงหน้านางเอกขึ้นมาหากราชครูตายไปนางคงไม่มีความสุขที่รู้ว่าตนคือคนฆ่าพ่อแท้ๆของนาง ราชครูมารายงานฮ่องเต้แม้ทรงปลดพระเอกออกจากตำแหน่งแล้วแต่อำนาจและอิทธิพลของเขาที่มีต่อคนในกรมเจ้าติ้งยังคงมีอยู่ถือว่าพวกเขาภักดีต่อพระเอกจนมองไม่เห็นหัวฮ่องเต้แม้แต่น้อยฮ่องเต้ฟังที่ราชครูเป่าหูก็ชักโกรธจึงเรียกพระเอกมาเข้าเฝ้าพระเอกตัดใจเรื่องแก้แค้นตอนนี้มีเพียงหนีไปจากต้าเย่เพียงอย่างเดียวเฉาชุนอ้างมารายงานให้ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ทรงมอบหมายให้พระเอกไปควบคุมงานซ่อมแซมสุสานส่วนกรมเจ้าติ้งไม่ต้องสนใจจากนั้นก็ให้ซุนกงกงรีบพาเขาออกไปทันทีนางเอกเป็นห่วงกลัวจะเกิดเรื่องถงหยุนมารายงานว่าพระเอกออกนอกวังไปคุมงานซ่อมแซมสุสานพระเอกไปถึงไม่มีใครออกมาต้อนรับก็รู้ว่าเป็นแผนกดขี่จากฮ่องเต้แต่ก็ได้ส่งคนไปคอยดูแลนางเอกที่เรือนราชวงศ์อีกทั้งยังแบ่งกำลังไปคอยดูความเคลื่อนไหวในวังหลวงตอนนี้ที่เป็นห่วงดูเหมือนมีคนจงใจให้ตนออกจากเมืองหลวงและอาจมีแผนร้ายซ่อนอยู่ ราชครูรายงานฮ่องเต้ว่าอ๋องหนานหยวนต้องการเข้ามาแสดงความเคารพในเทศกาลไหว้พระจันทร์ซุนกงกงเตือนว่าอ๋องหนานหยวนเคยมีใจคิดก่อกบฏหากให้เข้าวังเกรงจะไม่ปลอดภัยราชครูรับรองดิบดีอ๋องหนานหยวนตอนอยู่ซีสู่วันๆไม่แต่งกลอนก็เขียนหนังสือหมดเขี้ยวเล็บไปนานแล้วฮ่องเต้เป็นดั่งมังกรยายจะต้องไปกลัวสุนัขไม่ว่าซุนกงกงจะทัดทานเท่าไหร่ฮ่องเต้ก็ไม่ฟังและอนุญาตให้อ๋องหนานหยวนมาเมืองหลวงได้อ๋องน้อยกำลังจะเลือกชุดสีสันฉูดฉาดสะดุดตาเพื่อไปดูละครกับองค์หญิงอ๋องหนานหยวนแอบเข้าเมืองหลวงมาพบอ๋องน้อยบอกจะพาเขาหนีจากเมืองหลวงเพราะตนเองกำลังจะก่อกบฏอ๋องน้อยตกใจเตือนให้พี่ชายล้มเลิกความคิดแต่อ๋องหนานหยวนไม่ยอมอ๋องน้อยจึงเปลี่ยนแผนขออยู่ด้วยกันกับเขาที่เมืองหลวงองค์หญิงรออ๋องน้อยอยู่นานก็มิมาเห็นแต่ชายท่าทางแปลกๆเฝ้าอยู่หน้าร้านก็คิดว่าอ๋องน้อยไม่ปลอดภัยจึงบุกเข้าไป อ๋องน้อยเห็นเป็นองค์หญิง จึงบอกให้อ๋องหนานหยวนรีบหนีไปก่อน อ๋องหนานหยวนเข้าวังมาอวยพรฮ่องเต้ ราชครูชงว่าเขามีฝีมือดาบล้ำเลิศ จึงขอให้แสดงฝีมือเขียนคำอวยพรด้วยดาบ อ๋องหนานหยวนแกล้งเตะหินไปทางฮ่องเต้ และใช้ปลายดาบกันไว้ไม่ให้โดนพระองค์ ทำให้ในท้องพระโรงแตกตื่น จากนั้นก็รีบขออภัยโทษ ฮ่องเต้เห็นเขาแสดงฝีมือก็ถูกใจ จะตกรางวัลให้อ๋องหนานหยวนเจียมตัวเกือบทำร้ายฮ่องเต้จึงไม่กล้าขอรางวัล เพียงแต่จะชวนออกไปขี่ม้ายิงธนูล่าสัตว์ด้วยกันในวันพรุ่งนี้ ซุนกงกงเตือนว่าปกติต้องให้กรมเจ้าติ้งคอยดูแลอารักขา จึงควรรอให้พระเอกกลับมา ฮ่องเต้ขัดใจพระเอกอยู่ จึงมอบหมายให้ศาลต้าหลี่จัดการเรื่องนี้แทน ปู้อิงเก๋อกลับมาเมืองหลวงพร้อมกับสามีก็มาขออาศัยอยู่กับนางเอก นางเอกไม่ค่อยยินดี แต่ก็จำใจต้องให้พักด้วยรุ่งขึ้นพบว่าชุดของตัวเองหายไป สอบถามนางกำนัลด้วยความว่าปู้อิงเก๋อขอยืมไป นางเอกเริ่มไม่ไว้ใจ กลัวว่าพี่สาวนางจะมีแผนชั่ว ฮ่องเต้สั่งอีจุนส่งคนไปเฝ้าพระเอก หากเห็นเขาออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ให้ฆ่าทันที ฐานขัดราชโองการ ฮ่องเต้คิดจะพานางเอกไปร่วมงานล่าสัตว์ด้วย ไปหาก็เห็นนางกำลังเล่นเกมโยนห่วงที่พวกนางกำนัลจัดให้ก็ไม่พอใจคิดว่านางป่วยยังไม่หาย นางเอกรู้ว่าพี่สาวใช้ให้นางกำนัลเล่นเกม ก็รู้ว่าติดกับเข้าให้แล้ว ฮ่องเต้กำลังเสด็จกลับ ปู้อิงเก๋อยกน้ำชาจงใจเดินมาชน แล้วแนะนำตัวว่าตนคือพี่สาวของนางเอก ฮ่องเต้เสวยอาหารแล้วเรียกปู้อิงเก๋อถวายการรับใช้ เพราะหน้าตาคล้ายนางเอก ปู้อิงเก๋อพยายามปรนนิบัติเอาใจตามปกติแต่ฮ่องเต้ทรงจดจำที่นางเอกเคยจัดสำรับอาหารให้ จึงตวาดว่าปู้อิงเก๋อทำไม่ถูกหลายครั้ง จนนางกลัวตัวสั่น ฮ่องเต้ดึงนางมากอด นางเอกเดินเข้ามาเห็นภาพนี้ก็รีบก้มกราบ บอกฮ่องเต้ว่านางจะไม่พูดเรื่องนี้ออกไปโดยเด็ดขาด ฮ่องเต้เสียใจที่นางไม่รู้สึกหึงหวงใดๆทั้งสิ้น ฮ่องเต้ต้องการประชดจึงกอดปู้อิงเก๋อแล้วพาไปนอนด้วย พอรุ่งเช้าก็ลากปู้อิงเก๋อออกมาหานางเอก บอกว่าทั้งสองคนจะต้องไปร่วมงานล่าสัตว์กับตน ฮ่องเต้ยังติดใจที่นางเอกไม่มีใจให้ตนแม้แต่น้อย แม้จะกำจัดชายที่คิดว่าเป็นชู้รักนางไปแล้ว แต่ยังมีอีกคนที่น่าสงสัยไม่แพ้กันก็คือพระเอก ส่วนกงกงว่าฮ่องเต้คิดมากเกินไป พระเอกเป็นแค่ขันที นางเอกจะเอ็นดูสนิทสนมไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ฮ่องเต้ถือดีว่าเป็นโอรสสวรรค์ ใครๆก็ต้องเอาใจพระองค์ มีนางเอกคนเดียวที่ไม่เป็นเช่นนั้นจึงอารมณ์เสีย ในงานล่าสัตว์ ฮ่องเต้ยิงกวางแล้วก็เบื่อ จึงหันมายิงคน แม้ขุนนางจะตกใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าขัด แถมกล่าววาจาสรรเสริญฝีมือยิงธนูของฮ่องเต้ต่อไป ฮ่องเต้เรียกปู้อิงเก๋อมาสอนยิงธนูอย่างใกล้ชิด องค์หญิงเห็นฮ่องเต้โอบกอดเมียชาวบ้านแบบไม่เกรงใจใคร ก็ด่าว่าไร้ยางอาย นางเอกบอกว่าตอนนางอยู่กับพระเอกก็เป็นแบบนี้ ถือว่าเจ้าๆไปก็แล้วกันอ๋องน้อยมาชวนองค์หญิงไปล่าสัตว์ นางเอกเห็นปู้อิงเก๋อคุยกับอ๋องหนานหยวน ก็อยากรู้ว่าจะทำอะไร จึงแสดงตัวแล้วแซงตักเตือน กลางวันแสกๆกล้ายั่วยวนฮ่องเต้ ปู้อิงเก๋อเจ็บแค้นมานาน เห็นนางเอกอยู่คนเดียวก็คิดจะฆ่าเสีย นางเอกแย่งมีดมาได้ ฮ่องเต้ตามมาเห็นสองคนทะเลาะกัน จึงเรียกไปสอบสวน ปู้อิงเก๋อหาว่านางเอกจงใจทำร้ายนาง ฮ่องเต้ถามนางเอกได้ตบหน้าปู้อิงเก๋อหรือไม่ นางเอกไม่ตอบ ฮ่องเต้ให้โอกาสนางมาหาที่ห้องบรรทม แล้วจะไม่เอาเรื่อง นางเอกคิดในใจจะบอกเรื่องที่เห็นปู้อิงเก๋อสมคบกับอ๋องหนานหยวนให้ฮ่องเต้รู้ดีไหม เพราะนางเองก็ไม่แน่ใจว่าทั้งสองคนนัดแนะกันทำอะไร จึงคิดจะไปขอความช่วยเหลือจากองค์หญิง แต่องค์หญิงออกไปกับอ๋องน้อยแล้ว นางเอกเลยจะลงมือคนเดียว องค์หญิงเห็นอ๋องน้อยโน้มน้าวให้นางกลับวังตลอดเวลา ก็สงสัยว่ามีอะไรอ๋องน้อยไม่อาจบอกความจริงกับนาง จึงได้แต่เกาหัว นางเอกแอบสะกดรอยตาม เห็นปู้อิงเก๋อมอบตราพยัคฆ์เครื่องหมายโยกย้ายทหารให้อ๋องหนานหยวน ก็ตกใจที่เขาจะก่อกบฏ ฮ่องเต้รอนางเอกที่ห้องนอนอย่างใจจดใจจ่อ เลยยามให้ไปแล้วนางก็ยังไม่มา ก็คิดว่านางคงไม่มาแล้ว จึงเรียกปู้อิงเก๋อมาปรนนิบัติ นางเอกมาขอเข้าเฝ้า ซุนกงกงบอกฮ่องเต้บรรทมแล้ว นางเอกเห็นปู้อิงเก๋ออยู่กับพระองค์ก็ไม่รู้จะทำยังไง พอกลับออกมาเจอองค์หญิงพอดี จึงรีบบอกว่าอ๋องหนานหยวนก่อกบฏ เพราะเขามีตราพยัคฆ์สั่งเคลื่อนย้ายทหารวังหลวงได้ จึงจะขอให้องครักษ์อุทยานมาช่วย องค์หญิงจะไปบอกราชครูให้จัดการ นางเอกตกใจที่พ่อเป็นคนดูแลองครักษ์อุทยาน จึงบอกองค์หญิงว่าราชครูก็เป็นพวกเดียวกับอ๋องหนานหยวน ราชครูเตรียมพร้อมลงมือ แล้วสั่งการให้คนไปฆ่าพระเอกที่สุสานหลวง องค์หญิงจัดการทหารที่ลานหน้าท้องพระโรง อ๋องน้อยรีบมาพานางหนีไป องค์หญิงตัดสินใจเด็ดเดี่ยวทันที ที่ผ่านมาทั้งสองคบกัน ก็รู้ว่าจุดจบจะต้องเป็นเช่นนี้ อ๋องหนานหยวนก่อกบฏ อ๋องน้อยเป็นน้องชายของเขา ส่วนนางเป็นองค์หญิงแห่งต้าเย่ เส้นทางทั้งสองคนไม่อาจไปต่อได้ จึงจับตัวอ๋องน้อยทิ้งไว้นอกประตูวังอุทยานหลวง ซุนกงกงรีบมาปลุกฮ่องเต้ มีกบฏล้อมอุทยานไว้หมดแล้ว ฮ่องเต้จะรีบพานางเอกหนี นางเอกบอกคงจะหนีไม่รอด เพราะทหารอ๋องหนานหยวนล้อมไว้หมดแล้ว อีกด้านพระเอกกำลังเซ่นไหว้วิญญาณอาตั๋ว ก็รู้ตัวว่ามีคนชุดดำกำลังจะลอบทำร้าย แล้ว EP ที่ 30 ก็จบลง ติดตามเล่ห์ลวงรักต้องห้าม EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ